เราไม่เริ่มรายการด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ Weekly EXO ได้ไหม ก็ขึ้นชื่อรายการแล้วก็ EP ไปเลย Weekly EXO EP 13 คือข่าวมันกลับมาแล้วแก ข่าวเยอะมาก EP นี้ 15 นาทีได้ จะบอกว่าเยอะมากจริงๆ มันเป็นแบบว่าทั้งอัปเดตทั้งข่าวสารคือแบบ ให้ตายเถอะผู้เราไม่เงียบแล้วนะคะ เรามาเริ่มกันที่คอนเสิร์ต2คอนที่จะเรียกว่าอะไรดีอะยิ่งใหญ่ไหมก็ยิ่งใหญ่อยู่ แต่ว่าอันนึงจะเป็นคอนรวม อีกอันจะเป็นคอนเดี่ยว เรามาเริ่มกันที่อันเล็กๆก่อนเป็นคอนรวมนะ งานคอนเสิร์ตนี้ชื่อว่า BSL 2017 Bangkok Super Live ก็คือเขาจะมาจัดที่กรุงเทพนะคะ ประเทศไทยค่ะทุกคน วันที่ 10 มิถุนายน ก็จะจัดที่ Impact Challenger Hall 2 เมืองทองธานี ก็คอนนี้จะเปิดจองบัตรวันที่ 29 เมษายน วันเสาร์นะ เวลา 10 โมง ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา แล้วก็ราคาบัตรโหดมากจริงๆแกสำหรับการเป็นคอนรวมอะ 6,000 5,000 4,000 3,000 และ 2,000 แบบว่า <gasps> คือถ้าจะไปดูวงเดียวไม่คุ้มอะฉันบอกเลย แล้วก็คนที่จะไปมีเฉินแบ็กชิวหมิน Red Velvet แล้วก็โรมิโอ คือฉันว่าไม่รู้สิ ถ้าจะไปดู 3 คน ฉันว่ามันแพงไปอะคือแบบ rate ราคานี้แล้วฮอมีความรู้สึกว่า คือมีคนบอกมาว่าฮอมันเล็กเว้ยก็ แล้วแต่ไปก็ไป ไหนๆเฉินแบ็กชิวหมินก็มาแล้ว นะ แล้วก็คอนต่อไปยิ่งใหญ่อลังการ เราจะต้องจุดพลุไหม เป็น คอน encore นะคะของ Exodium คือคอนจะใช้ชื่อว่า exordium dot ก็คือจุด in Seoul ก็คือเป็นคอนปิดนั่นแหละสำหรับคอนซีรีส์นี้เนาะ ก็คอนนี้จะจัดขึ้นในวันที่ 27 แล้วก็ 28 พฤษภาคม ที่ สนาม แม่โทรมา พอแล้วถ่ายงานอยู่ เดี๋ยวโทรกลับไป คัด คอน dot เรามาต่อกันที่คอน dot นะexordium dot in Seoul จัดวันที่ 27 28 ใช่ไหมพฤษภาคม ที่ จัมซิลโอลิมปิกสเตเดียม คือเป็นคอนใหญ่อารมณ์แบบราชมังอะแก สามารถจุคนได้ถึง 69,950 คน ไปดูในวิกิพีเดียมันจุคนได้เท่านี้จริงๆ อันนี้คือนั่งอย่างเดียวนะ ไม่รวมยืนนะ ก็คงจะ 70,000 กว่าแหละ ถ้าใครสนใจนะคะ เปิดจองบัตร โอ้เสียง เปิดจองบัตร2รอบ รอบแรกเป็นของวันแรกอะนะวันเปิดจองวันที่ 12 เมษายน แล้วก็อีกรอบหนึ่งเปิดจองวันที่ 14 เมษายน ราคาบัตรมีราคาเดียวคือ 110,000 วอน ประมาณ 3,400 บาทอะแต่พวกแกก็ต้องไปไฟกันอะเพราะว่าคือไม่ว่าแกจะได้ดอยหรือแกจะได้แบบติดเวทีอย่างเงี้ยมันก็ราคาเดียวเพราะฉะนั้นไปไฟกันนะคะเด็กๆข่าวต่อไปเป็นอัปเดตนะคะ แสดงความยินดีกับคิมมินซอกของเราด้วยที่อาทิตย์ที่แล้ววันเกิดนางใช่ไหมแล้วก็อาทิตย์ถัดมามีข่าวออกมาเลยจ้าว่าตอนนี้พี่ใหญ่ของเรานะคะคิมมินซอกหรือว่าพี่ชิวมินของเราเนี่ยได้เข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยโฮซอคือ ตายแล้วตอนที่เห็นข่าวที่แบบจะร้องไห้คืองานเยอะขนาดนี้ก็เรียนป.โทและป.เอกคือตอนที่รู้ว่านางเรียนป.โทอ่ะก็ตกใจแล้วนะว่าแบบเฮ้ยทำงานเว้ยแล้วก็เรียนป.โทไปด้วยแต่ว่านี่ แค่เขาเรียนป.เอกคือเรียนปริญญาเอกคือกูนี่เรียนปริญญาโทอย่างเดียวจะตายหาอยู่แล้วเนี่ยก็เฮ้ยพี่เขาสุดยอดอะทำงานแล้วแบบคือเด็กๆควรเอาพี่แกเป็นเยี่ยงอย่างจริงๆฉันปลื้มมากในตัวพี่แกนะแล้วก็ชิวมินก็มีข่าวหนึ่งก็คือ วันที่6 เมษายนงาน เบสบอลนี่แหละที่แบ็คยอนไปเมื่อปีที่แล้วอ่ะก็จะได้ไปร่วมงานเหมือนกันที่ จามซิลสเตเดียมเหมือนกันนะคะอันนี้ก็รอติดตามรูปน้องก็คงเท่น่าดู แล้วก็ ข่าวต่อไปอัปเดตเซฮุนกับซูโฮไปเป็น guest ใน รายการวิทยุของ NCT ก็ คือแต่ละอย่างที่คุยกันนี่แบบว่าน่ารักแบ๊วๆมากเลย <laughs> ใครที่อยากติดตามก็ไปหาพวก trans อ่านกันเพราะว่ามันเยอะมากจริงๆฉันไม่สามารถรวบรวมมาได้ทั้งหมด แล้วก็ข่าวต่อไป เป็นอัปเดตของคิมไคที่นางไปเที่ยวดูมีความสุขมากอะชอบเวลาที่ member เขามีความสุขอะคือรูปแบบว่าไปเที่ยวกับครอบครัวไปพักผ่อนก็คิมไคคะน่ารักมากแล้วก็รูปยังเบลอเหมือนเดิมนะคิมไคนี่อัพรูปเบลอทุกรอบเลยอะ <laughs> แล้วก็ ข่าวต่อไป อัปเดตIG ของรุ่นพี่อีถึกนะคะอีถึกซูจูของเรานั่นเองมีแพ็คยอนกับซูโฮคือน่ารักมากไป hang out คาเฟ่กัน ดูมีความสุขนะช่วงนี้เนาะช่วงนี้พี่เขามีความสุขกันจังเลยสงสัยพี่เขาว่าง <laughs> แล้วก็พูดถึงเรื่องว่างอันนี้มีพีคกว่าคือปาร์คชันยอนแกเขาไปรัสเซียคือแบบพี่จะมีคอนอยู่สิงคโปร์เนี่ยพี่ก็ว่างเนาะก็คือนางไปกับแคสเปอร์เว้ยเพราะว่าแคสเปอร์กับมินฮยอกเนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไรเป็นแบบเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยที่แบบจะมาโซนยุโรปอะแล้วก็พี่แกก็มาด้วยคือพี่ชานมาด้วยคือเพื่อพี่มาทำไมก็พี่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยพี่ไม่ได้รับเงินไม่ได้มีงานกับเขาเลยแต่พี่ก็มาเนาะ ก็อย่างที่เห็นกันรูปที่หลุดออกมาไม่ใช่หลุดสิคือแฟนไปเจออะไรเงี้ยพวกแกก็ยอมให้เขาถ่ายกันนะก็น่ารักดีแล้วก็คือ 2-3 วันถัดมาแกก็ไปโผล่อยู่ปารีสเว้ยคือฉันยอมไปปารีส ฉันนี่แบบเกือบจะลั่นตั๋วเครื่องบินไปแล้วแต่ว่าฉันติดสอบฉันไปไม่ได้ก็คือแต่ละรูปที่ออกมามีของ IG ของแทอูแล้วก็ มีแบบว่าไลฟ์ใน IG แทอูด้วยพี่คะ หนูอยากเจอพี่มากเลย แล้วก็ อันนี้จะแถมให้เป็นให้คลิปมันยาวๆนะก็คือวันเกิดของโปรเจกต์วันเกิดของเซฮุนที่ แม่ๆเขาแบบว่าแค่โคตรทุ่มทุนสร้างมากเว้ยเพราะว่ารถบัสคันหนึ่งนี่แบบคือรูปขึ้นค่ะรูปขึ้นคือฉันอยากให้มันมีแบบนี้ในประเทศไทยบ้างคือแบบ รถปอก็ได้อะแบบ donate กันไหมฉันอยากให้มีแบบนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยให้ คนทั้งกรุงเทพได้เห็นถึงความหล่อเหลาของผู้เรานะคะ นี่แหละข่าวหมดแล้วไปเข้า IG Update ดีกว่าค่ะ IG Update ช่วง IG Update ในสัปดาห์นี้รูปเยอะอีกแล้วนะคะ เริ่มต้นสัปดาห์มาก็เป็น Birthday แบบ Happy Birthday ชิวหมิน เริ่มด้วยเซฮุนที่แบบว่าแกทำไมเซฮุนถึงมีคอลเลกชันที่แบบ member ถอดเสื้อวะ <laughs> ฉันไม่เข้าใจ คือฉันอยากจะขโมยมือถือนางมากเลยแบบรูปแต่ละรูปที่พี่แกมีนี่ ก็แบบอวยพรวันเกิดกันไป แล้วก็มีของชันยอน ชันยอนที่แบบ ทุกคนที่คือพอวันเกิด member ทีไรนางก็จะมาเป็นแชทเว้ยก็ นั่นแหละน่ารักเหมือนเดิม แล้วก็ในวันเดียวกันแพ็คยอน คือฉันไม่เข้าใจนางถ่ายรูปตัวเองแล้วก็เอามือปิดตา แล้วนางบอกว่านางกำลังจะตายแล้ว ก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับวันเกิดชิวมินเลยทั้งที่นะวันเกิดพี่แกนะเว้ย แล้วก็พอหมดวันเกิดชิมินเท่านั้นแหละค่ะปาร์คชันยอนของเราที่อยู่มอสโกลงรูปเลยจ้า ก็เหมือนอารมณ์ตอนที่เซฮุนกับซูโฮไปปารีสเลยแก คือต้องลงรูปให้เยอะเข้าไว้เพื่ออวดนั่นเอง ก็มีไปถ่ายกับมหาวิหารเซนต์เบซิลมอสโก คือ ฉันก็อยากไป <laughs> แล้วก็มีแบบว่าเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีไปตอนที่ไปปารีสก็มีโพสต์รูปด้วย แล้วก็มีอัพ ก็คือไลฟ์ของแทอูใช่ไหม แล้วก็มีstory IG นางคือครั้งแรกที่นางอัพ คือน่ารักมากเลยอ่ะแบบ ไม่หลับไม่นอนไม่ดึกดื่นเที่ยงคืนอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีไปลูฟมี blah blah เยอะแยะ แล้วก็มีล่าสุดตอนที่นางกลับมาก็มีอัพ IG ที่แบบร้องเพลง คือนางอัพสองรอบ รอบแรกคือภาพแบบว่า มีสี แต่ว่าพอนางนึกขึ้นได้ว่าอ๋อลืมใส่ฟิลเตอร์ก็เลยลบ แล้วก็โพสต์ใหม่เป็นแบบขาวดำนั่นแหละค่ะปาร์คชันยอน แล้วก็คนต่อไปนะคะเซฮุนเซฮุนนี่ก็อัพเยอะเหมือนกันอาทิตย์นี้ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ เป็นวีนี่นอนอยู่บนหมอนส่วนผมก็นอนอยู่บนเตียงคือ <laughs> อ้วนไม้แล้วค่ะ เป็นแบบว่าเป็นวิดีโอนะ แล้วก็มี อัพวิดีโออีกอันหนึ่งที่นางมาร์กหน้า แล้วก็โอ้คือถ้าสังเกตดีๆ คือตรงจมูกมันจะขาดไปครึ่งนึงเว้ยคือฉันแบบอยากจะเอามือไปดึงมาให้แบบพี่เอาให้มันครบๆสิคะ แล้วก็ล่าสุดนี้ไปกินไม่ให้ไปกินสิ ไปเลี้ยงฉลองวันเกิดชิวมินนะคะ ครบ member ครบทุกคน ก็คืออีก 2-3 คนก็คืออยู่ <laughs> ใน FaceTime ซึ่งน่ารักมากแกฉันมีความรู้สึกว่าเขาแบบใส่ใจซึ่ง member ว่าฉันชอบ แล้วก็มีอัพวีวีอีกแล้ว คืออวดหมามากอะอาทิตย์นี้บอกเลย เป็นวีวีใส่แว่นตา แว่นตาของนาง แว่นตา แว่นสายตามั้ง แล้วก็แว่นกันแดด ตลกอะนางก็เอาวีวีไปหนีบอยู่ที่ขา น่ารักมาก ยายหมาตัวนี้ แล้วก็จากอี้ชิงของเราก็มานะ คือนางชอบลงรูปสีนี้เว้ย คือฉันมีความรู้สึกว่ามันน่ารักมากเลยแคปชั่นประมาณว่าคุณยายคนญี่ปุ่นคนเนี้ยคือแบบให้ส้มนางตลอดเลย ไม่ว่านางจะเมื่อไหร่ที่นางไปซื้อของ คุณยายคนนี้ก็จะให้ส้มนาง น่ารักอะผู้ชายคนนี้แบบ <laughs> ฉันยอมแพ้กับผู้ชายคนนี้ ฉันชอบเขาเขาหล่อ แล้วก็มีหวยปออัปเดตเป็นเซฮุนที่ใส่แว่นอันเดียวกับที่พีพีใส่นั่นแหละ ก็คือเอาแว่นตัวเองให้มาใส่ แล้วก็เอาแว่นจากมามาใส่ตัวเอง นั่นแหละค่ะ จบแล้วกับ IG อัปเดตในสัปดาห์นี้ และช่วง What to do ในสัปดาห์หน้า จะบอกว่าเรามีงานกันแล้วค่ะทุกคน เรามาเริ่มกันที่ชิวหมินกับซูโฮเป็น documentary ของเกานั่นแหละวันที่ 3 กับวันที่ 5 เป็น EP 1 กับ EP 2 ก็รอดูละกัน แล้วก็มีวันที่ 6 เป็นชิวหมินที่จะไป ก็อย่างที่บอกไป 6 เมษาที่นางจะไปงานเบสบอล ก็คือโยนแบบอารมณ์แบบไปเปิดงานแบบโยนเบสบอลลูกแรกอะไรอย่างเงี้ย ก็รอติดตามรูปก็คงเท่เหมือนแบ็คยอนเมื่อปีที่แล้วแหละ แล้วก็วันที่ 7 ก็เป็น documentary ตอนที่ 3 แล้วก็วันที่ 8 วันอะไรเอ่ย 8 เมษา วันครบรอบ EXO Debut ครบ 5 ปีแล้ว ดีใจมาก EXO Debut ครบ 5 ปีแล้ว อย่าลืมฉลองแล้วก็อวยพรอะไรก็ว่าไปนะ เขาก็คงมีของแจกอะไรในทวิตเตอร์เยอะแยะแกก็ไปรีๆกันนั่นแหละ แล้วก็วันเดียวกันก็จะเป็น V Chart Award ซึ่ง อย่างที่บอกลูกหานไปด้วย ไม่รู้ว่ายังไง ยังไม่ confirm อะไรใดๆทั้งสิ้น แต่ว่าตาราง EXO ออกมาแล้ว ลูกหานไปไหมอันนี้ปาไม่รู้จริงๆ แล้วก็หลังจากนั้นก็นั่นแหละเป็นรายการอะ documentary แล้วก็ยาวๆไปนะวันที่ 12 เมษายนวันเกิดเซฮุน ก็รอ Happy Birthday แต่ว่าเดี๋ยวจะมาเตือนกันอีกทีใน EP หน้า จบแล้วครับ กับตารางงานในสัปดาห์หน้า ช่วง FIC recommend จะบอกว่าคืออย่าดราม่ากันนะ คือฉันพยายามเอามาเลือก fic มาแบบหลายๆคู่แล้วแก คือฉันก็จะสลับไปมั่งอะไรอย่างนี้ แต่ว่าสัปดาห์นี้ เป็นHUNHAN fic ชื่อว่าหิมะแดง คือเป็น period ที่ฉันส่วนตัวฉันชอบมาก เพราะแบบฉันเป็นคนชอบอ่าน fic period ฉันชอบอ่านอะไรที่มันย้อนยุคเรื่องประวัติศาสตร์อะไรเนี่ยชอบมาก ก็ fic เรื่องนี้เข้าใจไม่ยาก แต่ว่า ต้องใช้เวลากับมันนิดนึง แล้วก็จะเรียกว่าอะไรดีอะคือไปติดต่อ writer มาแล้วเขาบอกว่าให้ฉันรีวิวไปในทางของฉันเลยก็ เป็นความรักต้องห้ามไหมตอนแรกๆมันก็ต้องห้ามเอ้ยไม่ spoil สิเอ้ยไปอ่านไปอ่านคือมันดีมัน period อะแบบ มันมีปมไว้แกคือแบบ fic period มันก็จะต้องมีความดราม่ามีความแบบ คนนู้นลอบฆ่าคนนี้มีอิจฉาคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องนี้แบบ คุณลูกของเรา ไปเหอะไปอ่านมันดีจริงๆแกคือแบบแนะนำให้ไปอ่านค่ะเรื่องนี้ฟิกเรื่อง หิมะแดง ข่าวในสัปดาห์นี้ก็ประมาณนี้ฝากโปรโมทอะไรดีโปรโมทอย่าฝากแชร์ฝากคอมเมนต์ฝากอะไรก็ว่าไปแล้วก็ฝากโปรโมทอีแจ๊ดนั่นคืออีแจ๊ดนั่นคือลูกสาวของฉันอีแจ๊ดนั่นเองเย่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 อีแจ๊ด ก็ เดี๋ยวจะมีคลิปออกมาเพิ่มเติมแล้วก็เรื่อง China Line อดีต member เนี่ยนะฉันกำลังเก็บไปคิดอยู่ว่าจะทำรายการนี้ไหมเพราะมันค่อนข้าง sensitive กับแฟนคลับบางคน อันนี้ก็ต้องรอคุยกับผู้ อยู่เบื้องหลังอีกทีนึงแล้วกันนะแล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วล่ะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe คอมเมนต์แล้วก็เจอกันใหม่บ๊ายบาย